Episode เท่าไหร่แล้วนะครับ
สามแปดป่ะ
something something Rebel Podcast
Maybe Rebel Rebel Podcast <laughs> episode thirty-seven thirty-eight thirty-nine
แถวๆนั้นสามเจ็ดสามแปดสามเก้า <laughs> เดี๋ยวนับอีกที วันนี้เราจะพูดถึง unspoken rules ของจิม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs> Jinx
พูดพร้อมกัน
อ่าเพราะว่ามีใครพูดถึงไหม
ไม่ค่อยเห็นนะ คอนเทนต์ที่พีผ่านๆตามมา
มีแต่แบบเฮ้ย you เก็บดัมเบล
ใช่ใช้ใช้อุปกรณ์เสร็จแล้วก็ยกเก็บที่เดิม หรือแบบเช็ดเหงื่อเช็ดอะไร
อือฮึ
รักษาความสะอาด
เพราะไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ episode นี้เป็น episode ที่แบบสั่งสอนหรือแบบมาจับผิดหรืออะไรประมาณนั้น แต่ว่าแบบหนึ่งเราเป็น introvert เราเข้าใจว่าแบบสมมุติเราเดินเข้าไปในยิม แม้แต่เป็นฟิตเนสใหญ่ๆหรือแบบยิมที่คอนโด
อืม
หรืออะไรต่างๆใช่ไหมว่าแบบทำตัวไม่ถูกอาจจะไม่มีคนช่วยสอนไม่อาจจะไม่มี mentor อาจจะไม่มีเพื่อนที่แบบมาคอยพาสอนวิธีทำนู่นนี่นู่นนั่นแบบอาจจะเป็นเป็น tips and tricks ที่ช่วยช่วย
ให้เราดูไม่ creepy หรือ weird หรือดู behave ให้เราดู
ยิม
behave
ยิมยิมมันเป็นสถานที่ที่เป็น communal มันมันแบ่งแบ่งที่แบ่งอุปกรณ์แบ่งทุกอย่างใช่ไหม
อืม
แล้วแบบพอมันอยู่ใน community community แบบนั้นอะเราก็ต้องเข้าใจว่าแบบคนแชร์ของกันแชร์ space แชร์อุปกรณ์
อือฮึ ครับผม
อะไรประมาณนั้นมันมันจะช่วยนิดหนึ่งมั้งอ่า like
เรื่องการวางตัวอ่าคำนี้
เนาะ
อืมในจิม
ในจิม
ในฟิตเนส
นอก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 จิมใหญ่กับพีไม่ค่อยถนัดทีม introvert
เอาในยิมก่อนแล้วกันครับ <laughs> ข้อแรกเลยที่อยากจะ
<laughs>
bring it up ที่ที่ bring it up ข้อแรกขึ้นมาเพราะมันชอบมีคอนเทนต์ที่แบบเวลาผู้หญิงเล่นปุ๊บเราจะต้องมีผู้ชายไปแบบจ้องเขาแล้วเขาจะรู้สึก uncomfortable ใช่ไหมอ่า
โอ้
พี่ใหญ่ก็เลย come up rule number one look but don't stare
แย่
เออ
แล้วแบบเอออ๋อช่วงช่วงที่มีคอนเทนต์เยอะเลยที่แบบผู้หญิงว่าผู้ชาย
ชอบไปจ้องเขาเวลายกเล่นออกกำลังกายอย่างเงี้ยอื่ม
ใช ใช่ใช่แล้วก็แบบช่วงมันก็น้อยลงเนาะ
ช่วงนี้คอนเทนต์นั้นเห็นน้อยลงครับใช่
เพราะมีมีแบบอ่าไอจีสองสาม account ที่แบบมามาว่าเออมาเออมาเถียงว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนั้นอะเดินผ่านแล้วก็แค่มองมันไม่ได้จ้อง
ก็มาเถียงใช่ไหม ใช่
แล้วสอง you เล่นท่าที่แบบ
อยู่เล่นท่าที่
โชว์ก้นให้
ที่มันเห็น
ทั้ง
your body part
ใช่
ซึ่งก็ไม่ผิดนะ
อืมแต่ว่าจากฝ่ายผู้ชายนะ
ครับ
ถ้าเราเดินผ่านแล้วเป็นผู้หญิงแล้วแบบแค่มองแล้วก็แบบหันไปอีกทีนึงอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้เป็นแปลว่าเราแบบจ้องร่างกายหรือแบบดูร่างกายอยู่แบบมันแค่แบบเรา
เรา notice เราเห็นก็อยู่อยู่ตรงนั้น
คนเรามีตา
<laughs> เออ you on the way maybe you're looking good
maybe
หรือก็ you actually look good เราก็แค่เห็นเฉยๆครับแต่ว่าอย่างที่พี่กับพี่ใหญ่พยายามจะบอกคืออย่าไปจ้องด้วยในฝั่งนี้ในฝั่งผู้ชาย
หรือในสำหรับใหญ่เองนะ ถ้าเห็นใครเล่นท่าฟอร์มดีนะ จะ appreciate ว่าแบบเฮ้ย
ใช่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 
you
ฟอร์มสวยใช่มันจะดึงไปแบบแบบฟอร์มดีใช่
ฟอร์ม ใช่ nice อ่าหรือ flip side ยกหนัก
ยกหนัก ยกหนักฟอร์มดียกฟอร์มไม่ดี
ฟอร์มดี skill สูง หรือสุดท้ายฟอร์มไม่ดีแล้วก็แบบหันไปอยากจะเดินเข้าไปเป็นเป็นเทรนเนอร์แต่ว่าแบบมันก็แบบ it's not my place
<laughs> ใช
แล้วแบบ
่
ไปคุยกับ stranger ว่าแบบ
เราไม่รู้จักด้วย energy เราด้วยเออมันก็จะดูไม่ดีเหมือนกัน
uh, you're doing this wrong as well <laughs> yeah <laughs> นั่นก็
เป็นอีกกฎหนึ่งเนาะ
เสีย <laughs> ใช่ another rule don't give cues uh, unless they ask for it
<laughs> ถูกต้องโซได้สองข้อเลยข้อแรกคือเรามองผ่านๆได้นะครับเรา
อืม
admire ได้ในสิ่งในสิ่งที่เราแบบเห็นแต่พยายามไม่แบบ
Don't be a creep
จ้องอะไรแบบนี้
อืมอย่า creepy อ่ะ
ใช่ ข้อสองก็คือถ้าเขาไม่ขอความช่วยเหลือก็ไม่ต้อง give advice
ใช่
บางทีมันอาจจะน่ารำคาญสำหรับบางคน
อืมอาจจะไม่น่ารำคาญอ่ะอาจจะน่ารำคาญอาจจะไม่น่ารำคาญก็ได้แต่ว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือก็ขอก็ได้นะ
spot หน่อยได้ไหม
Spot um, honestly ถ้าอยู่เดินไปแล้วก็แบบ biggest guy in the room it's like เฮ้ยไม่ค่อยชัวร์ท่านี้อยู่มีเวลาแบบช่วยสอนนิดนึงได้ไหม Usually the biggest guy in the room แบบ
Happy to help อยู่แล้ว
อยู่แล้วเพราะแบบเขาผ่านทุกอย่างมาแล้ว
อืม
แล้วเข้าใจว่าแบบเออทุกคนก็มีจุดเริ่มอ่าถ้าเขาหันมาปฏิเสธบอกว่าไม่ I was like don't worry he's an asshole
โอเคไปถามคนอื่นก็ได้ครับคนเยอะแยะเลย
ก็ต่อไป <laughs> Find the second biggest guy. <laughs>
<laughs> เขาจะบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ผิดหรอกแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่น่าเขินที่จะเดินไปหาคน spot นะปกติมากเผลอๆคนที่ที่เดินไป spot เขาก็ appreciate และคง cheer up อยู่ด้วยเหมือนกัน
Unspoken rule three spotting so อ่ามันจะมีหลายวิธีหลายสไตล์ที่จะ spot อ่ คน ตอนเขายกอยู่ใช่ไหม แต่ว่าใหญ่คิดว่าแม้แต่ you เป็นสไตล์ไหนก็แล้วแต่ rule number one and the only the biggest rule ก็คือ นอกจากเขาต้องการ spot จริงๆอ่ะ ไม่แตะหรือจับ ตัวหรืออุปกรณ์เขา เพราะมันจะ distract เพราะเราไม่ได้สนิทกับเขา เราไม่ได้รู้จักเขา นี่พูดถึง stranger มามาคนที่ไม่รู้จักมาขอ spot ใช่ไหม ในสมมุติว่า spot bench press อยู่ว่าแบบโอเค ไม่รู้จักเขา เราไม่รู้รู้ว่าคิวของเขาต้องการอะไรตอนเขาต้องการ spot ใช่ไหม เลยสมมติว่านี้เอายืดแขนออกมา นี่คือบาร์ ตอนเรา spot แขนเดียวก็พอ แทนที่จะจับบาร์ตลอดใช่ไหมเราก็ hover เหมือนจะช่วย แล้วพร้อมที่จะมา spot ถ้าเขาหมดแรง
อืมอันนี้คือบาร์เบลนะครับไม่ใช่แขน
นั่นคือบาร์ สมมติว่าช่วย spot อ่า squat อยู่ก็ไม่ต้องมา นบ <laughs> หนึ่ง ไม่ต้องจานมืออย่างนั้น
ใช่
และจักรแล้ก็โอเค สอดแขนอยู่ใต้จักรแล้แต่ว่าก็ไม่ต้องแตะตัวไปก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องแตะไม่ต้องประกบตลอด
ใช่
แค่ be ready for แบบถ้าเขา struggle ถ้าเขาค้าง
ค้างแล้วก็บอกพูดมาช่ว
ถีบไม่ขึ้นเราค่อยแบบ
ยหรือกลับทาง
a little push เออ
<laughs> up going back down โอเค
<laughs>
อืม
ช่วยเก็บชกบะยกบะออกก็ได้
ใช่ และอย่ากลัวที่จะ ขอ spot จาก คนที่ดูเหมือนมีประสบการณ์ และไม่มี vibe creepy เพราะว่าสมมุติว่า มีผู้หญิงมาขอ spot จากใหญ่ใช่ไหม จะไม่คิดอะไรเลย ว่าแบบโอเค
<laughs> ใช่
แม้แต่หน้าตาดีแค่ไหนใส่เสื้อผ้าเยอะน้อยแค่ไหน มันคือใหญ่จะช่วยป้องกันให้ไม่บาดเจ็บ หรือให้
ยก
ความมั่นใจที่จะพยายามยกหนักหรือ rep เยอะๆ อะไรก็แล้วแต่ด้วย เลยแบบ mindset ส่วนมากของคนจะเป็น I'm here to help, here to cheer อ่าไม่ได้แบบ here to pick up a girl หรือแบบถือโอกาสที่จะมาแตะอะไรประมาณนั้น
พี่กับพี่ใหญ่นะคนอื่นไม่รู้ ก็
ส่วนมากนะ
ส่วนมากในยิมที่ที่วายที่เขามาออกกำลังกายจริงๆเขาก็จะพี่คิดว่าเขาจะมี mindset นี้แหละครับว่าขอให้ช่วยได้ช่วยมาเดี๋ยว ดูให้อะไรอย่างนี้
ใช่ ถ้า vibe ผู้ชายในยิมมัน creepy หมดอะ อาจจะอาจจะหันไป มองยิมอื่นดีกว่า
อาจจะดีกว่าลองดูฮะ
อาพอพูดถึง เสื้อผ้า อ่า ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ถ้าอยู่ถอดเสื้อเล่น
Expect ว่า
expect looks
ต้องมีคนมองอยู่แล้ว
ใช่ จ้องหรือไม่จ้อง ขนาดเราเราพูดถึงว่าแบบอย่าอย่าจ้อง sit good girl um, at the end of the day ถ้าเป็นผู้หญิงอยู่ก็ใส่แต่บรา มันก็เห็นค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเป็นผู้ชายก็เห็นหัวนมไปเลยอ่า <laughs> อ่า
ยังไงคนก็มองอยู่แล้วใช่
คนเรา ใช่ เออมันเป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้อ่ามันจะเป็นปัญหาถ้าเขาแบบเข้ามาหาเราแล้วก็แบบพยายามแล้วก็แบบอยู่แบบ no I'm not interested but expect looks if you're you're taking off your clothes if you're half naked
คือแต่งตัวได้นะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายไม่ได้ว่าเรื่องการแต่งตัว it's your choice your right
ไม่ได้ว่านะอยู่ถอด ถอด ถอดเสื้อเล่นใช่ your body dude
แต่แค่ อยู่แต่งมาหรืออยู่ถอดเสื้อมาก็ต้อง expect ว่ามันจะมีคน จะ gain attention อยู่แล้ว
Yep, it's okay. We train to look good naked. Look good naked. อืมเสียง
โอเค เวลาเรายกอะไรหนักๆมันจะมีเสียงอยู่แล้วเนาะกั้นหายใจผ่อนลมหายใจแบบนั้น it's okay แบบฮึบหรือแบบอึดหรือ up อะไรอย่างเงี้ย
Meme the different sounds of lifters
เออ
จะมีงู
some sort of stuff
<laughs> มีฮึด
เฮ้ย
ฮึด
up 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 up
อัปปั๊บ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 
easy easy
<laughs> นั้นเป็น spotter
อ๋อโอ
<laughs> spotter meme อ่าถามไหมว่าทำเสียงได้ไหม
เค ได้
Yeah, sure, it's not a problem. อ่าแต่ว่า
ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นกรีดหรือแบบแหกปากออกมา
ไม่ถึงขั้นอ่าโกคูกำลังขึ้นเป็นซูเปอร์ไซยัน
ไปสยาดราก้อนบอลนะครับ
เอ่อใช่ไหมนั้นนั้นก็
จะรบกวน gym bro gym sis คนอื่นๆที่มาใช้ฟิตเนสด้วยกัน
ใช่
ใช่นึกภาพว่ามีคนกรีดอยู่ในนั้นแบบ
อ่า
ฮาเมฮาเมฮา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เว้นเสียว่าทั้งจิมมันเป็นอย่างนั้นก็โอเค <laughs> เป็นจิมที่กรีดได้แหกปากได้โอเค go on
I guess I don't know it's funny ก็ใส่วิกสีสีทอง
ทอง
<laughs> อ่าใช่อ่าทำเสียงฮึดมีใหญ่ใหญ่เองก็มีนะ
ทีก็มีเวลา
พีพีพีกั้นหายใจ
เวลาหนักหนักเวลาหนักๆครับทุกคนจะมีเสียงมาแล้วเสียงกลั้นหายใจหรือไม่ก็เสียงปล่อยแบบฮึดเมื่อกี้
ใช่อ่าแล้วจริงๆอ่ะพีอะเป็นเสียงนั้น
<laughs> เกรง
อ่าแล้วการปล่อยการหายใจอ่ะนิดนึงอ่ะตอนยกหนักจริงอ่ะ
ช่วยได้
มันจะช่วยมันจะช่วยหลายอย่างอ่าช่วยป้องกันอ่าโรคดับ
หน้ามืดโลกดับหน้ามืด blackout โอเค
อ่าและอ่าความดันในหัวด้วย ในสมอง a little bit a little bit dangerous ถ้ากั้นเยอะไป
ครับ ทิ้ง drop the weight
dropping dropping weights ใช่อ่า this is a big one เลยถ้าอยู่ในยิมที่ไม่ให้อนุญาต drop
ไม่ ให้ ทิ้งน้ำหนัก ทิ้งแผ่นเวททิ้งอินเตอร์ดัมเบลทิ้งอุปกรณ์ใดๆก็ตาม
ทิ้งน้ำหนัก
โดยเหตุผลที่ว่าพื้นไม่ได้ถูกออกแบบมา หรืออุปกรณ์นั้นไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทิ้งได้
ใช่เลย
ก็อย่าทิ้ง
เลยสมมติว่าเราอยู่ใน Fitness First ในห้าง ว่าคงไม่ควรทิ้งน้ำหนัก อ่าในทิ้งบาร์เบลอ่าแม้แต่มี bumper plate นอกจากเขาสร้างโซนที่สามารถ
ทิ้งได้
ทิ้งได้แล้วก็ absorb อ่า impact ได้ แต่ว่าจริงๆอ่ะมีอุปอุปกรณ์เดียวที่ดีไซน์และควรจะทิ้งนั่นคือ bumper plate plate ใหญ่ๆ พวกเนี้ย
bumper เพจยาง
bumper plate ยาง
ที่เด้ง
ใช่หรืออ่า competition bumper plate ด้วย
อืม
ที่เป็นสีๆด้วย นอกจากนั้นนะ
ไม่ควรทิ้ง
dumbbell kettlebell ไม่ควรทิ้งเลยไอ้พวกเนี้ยเพราะหนึ่งอ่า
มัน bounce มันเด้ง
สสมัยเนี้ยมันเด้งแล้วก็สมัยเนี้ยอ่าเป็นเป็นเฮก
เป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
ใช่มันเราไม่รู้มันจะเด้งไปไปทิศทางไหนอะ ว่าแบบมันเด้งไปเด้งมาสองอ่าเขาไม่ได้ดีไซน์เพื่อแม้แต่เป็นยางอะเขาไม่ได้ดีไซน์เพื่อจะแบบทิ้งอย่าง bumper plate เลยแบบอุปกรณ์
ผมว่ามันหักได้เนาะอย่างหูเคเบิล
ใช่
หักได้ อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะ สะเทือนเลื่อนนั่นนี่นู่น
หลุดอ่ามีหัวหลุดหลายหลายลูกแล้วที่ใหญ่เคยเห็นนะ อ่า เลยหนึ่งมันอันตรายเพราะแบบมันอาจจะเด้งกลับมาใส่เราแล้วก็สองแบบ อุปกรณ์มันก็มีค่าด้วยอ่ะอ่าแม้แต่ไม่ได้เป็นยิมเราอ่ะเราก็ควรจะ respect the equipment นิดหนึ่ง
ใช่
ไม่ได้พูดถึงในแง่เพราะเราเป็นเจ้าของยิมเนาะอ่า แม้แต่เป็น Virgin มีเงินเยอะก็ก็แล้วแต่อ่าก็ respect the equipment
ใช่ respect equipment แล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุของตัวเองและคนอื่นนะครับเรื่องการทิ้งน้ำหนัก
อืม ใช่
มีอะไรอีกไหม
เหงื่อ
เหงื่อใช่ที่พี่ยก
ใหญ่เป็นคนที่เหงื่อเยอะ
ชีก็ด้วย
ใช่ um like it's okay อย่าอย่า
มันเป็นปกติ
อย่าอาย it's okay อย่า
แค่
เราก็เช็ด
ใช่ใช้เสร็จแล้วก็เช็ด
ถ้าเรา เราแบ่ง bench ตอนเราวันที่เรา bench ใช่ไหมฮะ
ที่จะเอาผ้ามา
ผ้าผ้าเช็ดตัวก็ปูไว้เลยตลอดเลย
ใช่
it's okay อ่าถ้าใช้เสร็จก็ฝากเช็ด อ่า สมัยนี้ใหญ่คิดว่าคน
มันมีสเปรย์
เรามี access สเปรย์ตั้งแต่โควิดเยอะมากเลยอะเลยแบบก็ฉีดฉีดเช็ดเช็ดอ่าเช็ดให้มันแห้งให้ให้มันรู้สึกว่าแบบเออไม่ไม่นั่งแล้วก็แบบ
ให้คนใช้ต่อรู้สึกโอเคหน่อยรู้สึกดีใช่ไม่
ไม่อี ใช่นึกภาพว่าเราเรานั่งนั่งบนเบาะที่แบบ full of someone else's sweat.
เหงื่อคนอื่น
Yeah.
Sweat from your ass.
Dude,
That's bad.
why why'd you say that?
ตัดออก
That's okay.
<laughs>
<laughs>
ข้อไหนอีกไม่มีแล้วมั้ง
um
เสียงแต่งตัวเหงื่อทิ้งน้ำหนัก
uh, ho- uh, hogging the equipment so แปลว่าอะไร
stare hogging คืออะไรกักไว้
ใช่
ใช้คนเดียวแบบผมเล่น drop set ครับมันเลยมีดัมเบลสามน้ำหนักอะไรอย่างงี้
ใช่อ่าอยู่ข้างหน้ากระจกหรือเรามากินที่ hogging space กินที่แถว dumbbell rack เพื่อแบบเราหยิบ dumbbell มาแล้วก็แบบมา row มา shrug whatever อ่าหนึ่ง dumbbell แบบเราก็เคยเห็นอะพวกที่มี dumbbell สี่ห้าคู่อะอยู่รอบ
อืม
bench เขาอะแล้วแบบเล่นอยู่จะเล่นกี่ท่าวะอยู่จะเล่นกี่ drop set วะ แบบอ่าถ้ายิมโล่งแบบโล่งเลยแบบไม่มีใครนั่งอยู่ไม่มีใครอยู่ในยิมเลยก็แบบโอเค do your thing แต่ว่าถ้าเป็นเป็นเป็นช่วงที่
peak time
peak ก็แบบก็เราจะรู้สึกไงถ้าแบบตัวเราเองอะเดินไปหยิบอุปกรณ์แล้วแบบมีคนหนึ่งใช้ไปหมดแล้วก็แบบไม่ยอมแบ่งไม่บอกบอกว่าแบบเออ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เออ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จใช่
ก็ถ้า มันเป็นที่สาธารณะใช่ก็ต้อง
Don't be that guy. อ่า
แบ่งๆนะครับหรือเปลี่ยนวิธีการยกในวันนั้น
ใช่ อ่ากระจกก็เหมือนกันว่าเข้าใจว่าอยู่เราเราจะเช็คฟอร์มหรือเช็คเช็ครูปร่างเราเองอะของเราเองใช่ไหมอ่า that's fine, that's not a problem at all อ่าแค่เข้าใจว่าอ่าถ้า mirror space พื้นที่กระจกอ่าอยู่แย่งไปหมดเลยอะคนอื่นก็อ่าใช้ไม่ได้เหมือนกันด้วย
อืม
like back off นิดนึงอ่าสายตาไม่น่าจะแย่ขนาดนั้น
แบ่งให้คนอื่นโพสต์ด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ อาจจะเจอเพื่อนใหม่ด้วย Like, nice nice arms, bro.
Nice arms.
Nice arms.
ประมาณนี้เนาะ unspoken rule หรือบางบางบาง rules ก็มีคนพูดถึงแล้วแต่ว่าพี่กับพี่ใหญ่ก็ bring it up ขึ้นมาว่า
ลืมอ่าคุยแม้แต่อ่า
เอ้าชวนคุย
เพื่อนสนิทใช่ สนิทกันมาก ตอนพียกอยู่อ่ะใหญ่ห้ามคุยกับมัน เพราะมันจะเสียเสีย
สมาธิโฟกัส
ใช่อ่าเรามีสองรูปแบบนะ ถ้าคนยกอยู่ แม้แต่เป็นท่าง่ายๆโง่ๆแบบ bicep curl เขาเองก็อาจจะโฟกัสอย่างอย่างแบบแน่นมากเลยอะเออแบบฝากอย่าอย่าอย่าคุยอย่าทักอย่าอ่า disrupt คนตอนเขาเล่นเซตของเขาอยู่
อย่าเพิ่งชวนคุย
เอ่อรอให้เขาพักระหว่างเซตก็ชวนคุยได้ถ้าเขาโอเค
อืม
แต่ว่าถ้าเห็นว่าเขาเสียบหูฟัง that's a big signal ว่าแบบอย่าเพิ่งยุ่งกับเขา
อาจจะส่ง wave wave สายอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
เออถ้าถ้าเขาดึงออก
เพื่อที่เขาจะได้ดึงออกแล้วคุยใช่
อ่าแต่ว่าแบบถ้าแบบหูฟังแล้วก็ hoodie แล้วก็ปิดไว้นะ
ก็ just leave him leave her
leave leave them alone.
<laughs> leave them
<laughs> they're they're battling demons.
<laughs>
<laughs> Some very big demons. um
หรือถ้า big lift
ใช่
ห้ามเดินผ่านหน้า
ใช่
ใช่ห้ามไปยืนจ้องเออ่
กำลังจะพูดเลย อา deadlift squat อ่า clean snatch jerk press อ่าเพราะว่าแบบไอ้ไอ้พวกท่าเทคนิคพวกเนี้ยมันต้องการสมาธิค่อนข้างสูง
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเลยตอนเขายกอยู่นะ อย่าเดินผ่านหน้าเขาเดินด้านหลังจะดีกว่า หรือแค่รอให้เขายกให้เสร็จแล้วค่อยเดินผ่าน
ใช่ แล้วค่อยผ่านใช่ครับ
อ่านี่คือกฎใน Olympic Weightlifting ยิมอยู่แล้วอ่าแต่ว่าใหญ่คิดว่าแบบทั่วๆไปมันก็ actually should apply เพราะว่าถ้าเขาผิดพลาดอะผิดพลาดอ่าไอ้ยกพวกเนี้ยตัวเขาอาจจะเจ็บ หรือถ้าเขาพลาดหน้ามันก็อาจจะเด้งไปโดนเราด้วย
ครับอันนี้ก็พวก
และ
snatch clean jerk ที่พี่ใหญ่ยกตัวอย่างนะ
อืม um, so a bit of spatial awareness ก็จะช่วยในนั้นด้วย
ใช่
um, last rule สำหรับพวก introvert อย่างพวกเรา ถ้าทำตัวไม่ถูกในยิมหรือสถานที่ใหม่ three things: smile, nod, and then
And lift
and then go lift. Show me. <laughs> แค่นั้นว่าเราทำตัวไม่ถูก
ใช่ ก็คิดได้ตอนตอนไปไปยิมอื่นนี่แหละครับแบบเอ้ยอยากไปยิมอื่นอยากไปเจอคนแต่ที่ทำได้มากสุดก็ประมาณนี้แบบก็
ดู
lift ถ้าดีขึ้นหน่อยก็ก็ไป lift
เราไม่มองหน้าด้วย
no eye contact นั่นคือ rule ประมาณนี้ไปสรุปกันเองไม่รู้กี่ข้อแล้วนะครับ
เออ ถ้าไม่เห็นด้วยก็มาด่าเราก็ได้
หรือว่าเพิ่มเติมอะไรก็บอกได้ในคอมเมนต์เลย แล้วเจอกันใน episode ถัดไป